สาวเตือนภัยแก๊งต้มตุ๋นอาละวาดอ้างเปลี่ยนขอบยางตู้เย็นบอกค่าเปลี่ยนไม่ถึงหนึ่งร้อย เฮ้ยแค่นี้นะคะคนแก่เนี่ยก็มักจะเป็นเป้าที่โดนไอ้แก๊งพวกนี้เนี่ยโดนหลอกนะคะแล้วก็เรียกได้ว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่อยากจะออกมาเตือนภัยคนเฒ่าคนแก่ที่อยู่บ้านตามลำพังเมื่อมีสาวผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งค่ะมีการโพสต์ภาพเหตุการณ์เตือนภัยหลังจากที่เธอเนี่ยเจอแก๊งต้มตุ๋นมาเปลี่ยนขอบยางตู้เย็นค่ะผู้ชมเมื่อก่อนก็จะมีเปลี่ยนหลอกเปลี่ยนยางเปลี่ยนล้อเปลี่ยนอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะอันนี้ขอบยางตู้เย็นมุกก็ไม่แน่ใจเพราะมุกไม่ไม่ไม่เคยได้ยินนะนะคะโดยมีการบุกเข้ามาแล้วก็ไม่ได้รับอนุญาตด้วยนะก่อนจะทำการเปลี่ยนยางตู้เย็นโดยพลการอยู่ๆเข้ามาเลยแล้วก็เปลี่ยนยางเลยซึ่งมีการใช้ถ้อยคำหลอกล่อเน้นกับคนเฒ่าคนแก่ที่หลอกง่ายนะคะสุดท้ายเนี่ยก็ต้องยอมจ่ายเงินไปเป็นจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย บาทยอมลดให้ด้วยนะจาก หนึ่งพันแปดร้อย บาทเลยแน่เออลดให้ตั้งเยอะสามร้อยจึงออกมาโพสต์เตือนภัยให้กับคนสูงอายุที่อยู่บ้านตามลำพังรวมไปถึงคนที่มีคนเฒ่าคนแก่อยู่ที่บ้านนะคะจะได้ไม่โดนแก๊งเนี่ยหลอกเอาได้ง่ายๆค่ะโดยผู้โพสต์เนี่ยระบุข้อความว่าแก๊งต้มตุ๋นเข้ากุดดินจีแล้วโดยพี่น้องก็น่าจะแบบมุกไม่แน่ใจนะคะว่าแปลว่าอะไรเขาบอกมาตั๋วเปลี่ยนแม่เหล็กตู้เย็น ก็คือมันหลอกให้เปลี่ยนแม่เหล็กตู้เย็นนะคะตอนเข้ามาเนี่ยเหมือนก็ว่าดูลาดเราซื่อๆลองทำเป็นมาสามสิฮะว่าเปลี่ยนบอน่าจะแบบว่าลองเข้ามาดูลาดราวก่อนแล้วก็ลองมาถามว่าเปลี่ยนไหมอะไรประมาณนี้มั้งคะแล้วเขาก็บอกว่ามันจะมาดูก่อนว่าที่บ้านเนี่ยมีผู้ชายอยู่หรือเปล่าหรือว่ามีแต่คนแก่ที่เลี้ยงหลานมันก็จะต้มหลอกต้มตุ๋นเอาง่ายๆนะคะเขาบอกว่าเออต้มต้มตั๋วง่ายๆมันมันจังสิเขาหาเฮาบ่เปลี่ยนเขาก็เลยหนีไปอะไรประมาณนี้ก็เหมือนน่าจะประมาณว่าเออมาหลอกต้มตุ๋นเอาง่ายๆแหละแล้วถ้ามันเห็นว่าเอ้ยถ้าไม่มีผู้ชายอยู่บ้านแล้วมีแต่คนแก่อยู่เนี่ยมันจะเข้าไปหาเลยแต่พอเราบอกว่าเอ้ยไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนมันก็เลยจะหนีไปอะไรประมาณนี้นะคะมุกไม่รู้ว่าแปลถูกหรือเปล่าเขาพิมพ์มาเป็นภาษาอีสานค่ะซึ่งมุกเองก็ไม่ค่อยชำนาญในภาษาเนาะคือเขาบอกว่าตอนบ่ายเนี่ยพอกลับมาอีก คราวนี้ค่ะเข้าไปในบ้านเลยไปเปิดตู้เย็นเลยลอกออกเลยทางที่เฮาบอกแล้วบอกเฮ็ดบอกเฮ็ดก็คือคงบอกแล้วแหละว่าไม่ทำไม่ทำ ตอนนั้นเขาบอกว่าไม่ทันได้ทำค่ะมันบอกว่าโอ้ยสามสิบบาทหรอกแม่แค่สามสิบบาทเองตอนนั้นมันยังไม่ได้ทำนะคะไม่ถึงร้อยหรอกมันบอกแบบนี้พอเสร็จปุ๊บมันเปลี่ยนอะไรเรียบร้อยแล้วมันมาคิดเงินเอาอีกทีเนี่ยสิยางกับแม่เหล็กที่ติดเนี่ยมันคิดฟุตละหนึ่งร้อยแปดสิบรวมเป็น หนึ่งพันแปดร้อย แต่มันลดให้ หนึ่งพันห้าร้อย มันบอกว่าเอา หนึ่งพันห้าร้อย พอไม่ถึง หนึ่งพันแปดร้อย หรอกมันก็เลยไปเลยพอขอเบอร์มันไว้เนี่ยเบอร์ที่ให้ไว้ก็เป็นเบอร์ขี้ตัวขี้ตั๋ว มันน่าจะเป็นเบอร์โกหกอะค่ะเขาบอกว่าที่ยงที่อยู่กับบะมี่ซีนำไปซีนำไปตีซีนำไปอิหลีติมันบอกว่าที่อยู่ก็ไม่มีจะนะจะเอาไปทำอะไรมันว่าอย่างนี้นะคะมันบอกว่าแล้วเขาก็บอกอีกว่าถูกต้มแล้วแหละเนี่ยเบอร์ที่มันเขียนไว้โทรหาก็ไม่มีเบอร์นี้เลยเตือนไว้นะพี่น้องกุดกูดินจีถ้าเห็นมันมาในรูปแบบนี้อย่าสิให้มันเท็จเด็ดขาด ก็คงจะบอกว่าเออถ้ามันมาเนี่ยก็คงอย่าให้เบอร์ให้มันทำเด็ดขาดอะไรประมาณนี้นะคะมันมาต้มมันมาหลอกเอาเงินนั่นแหละเสียค่าโง่อย่าไปเสียค่าโง่ให้มันน่าจะเป็นประมาณนี้นะคะเพราะเขาพูดภาษาอีสานมุกก็พยายามแปลให้เนาะคร่าวๆอันนี้นะคะไม่ได้มีเจตนาที่จะล้อเลียนภาษาถิ่นนะคะเพียงแต่ว่าเขาเขียนมาเป็นภาษาอีสานเนาะมุกก็เลยจำเป็นจะต้องอ่านไปตามนั้นเลยค่ะเพราะว่าตัวมุกเองเนี่ยก็แปลไม่ค่อยจะถูกนะคะเดี๋ยวกลัวว่าแปลไปเพี้ยนไปเนี่ยมันอ่านไปมันจะไม่ถูกก็เลยแปลไปตามนี้คุณผู้ชมไม่ได้มีเจตนาจะล้อเลียนจริงๆเพียงแต่อยากจะออกมาเตือนค่ะให้ลูกหลานเนี่ยเฝ้าระวังคนที่แก่ที่อยู่ที่บ้านนะคะคนที่อยู่ตามลำพังคนแก่เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานตามลำพังหรือว่าคนที่บ้านไม่มีผู้ชายเนี่ยให้ระวังพวกมิจฉาชีพที่มันจะเนียนเข้ามาเปลี่ยนขอบยางตู้เย็นค่ะโดยคิดราคาแพงด้วยนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเลยทีเดียวระวังกันด้วยค่ะงานนี้อยากจะออกมาเตือนไว้นะคะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม